สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้เรามาถึงทางเข้างานแล้ว โอ้ มันแม่นบ่พี่น้อง ต้นนาสีแม่นอยู่นะครับ บรรยากาศสองข้างทางนะครับ ป่ามันครับพี่น้อง ป่ามัน น่าจะแม่นอยู่นะครับ เพราะว่ามีธงครับ เราน่าจะมาถูกทางแล้วนะฮะ ตามท้ายมาด้วยอร่อยดีนะฮะ
แม่นบ่
เนี่ยตัวนั้นอร่อยดี รถรับคน
เสียขวาที่โดนบ่ได้
ต้องไปกับแก๊ง แก๊งอร่อยดี ต้องไปเขาแก๊งของเขากัน ถ้าขนาดไอ้ยังเหรอ ขนาดไอ้นี่ยังเอามานั่นเนาะ เขาฝากมาให้ยังบ่ได้เนาะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you เอาคนละเรื่องวะ
เอาเลี้ยวไหนเนี่ย แม่นำมาทันแล้ว รถขั้วแล่นไปแล้ว
เออ ตรงไปข้างหน้า ลานจอดรถอยู่ข้าง
เอ๊ะ
ลานจอดรถอยู่ข้างซ้าย เอาข้างขวา
นี่เหรอ เนี่ย ลานจอดเนี่ย
เนี่ยครับ ลานจอดรถครับผม
ลานจอดซ้ายขวานะครับ โอ้ ลานจอดรถเลย
ลานจอดรถอลังการมากครับผม ห้ามเข้าไปในงานนะครับผม วัดจะอยู่ขวามือ วัดจะอยู่ซ้ายมือ โรงเรียนจะอยู่ขวามือ
นะครับ
เห็นป่ะ พี่น้อง
รับฝากรถสาว
60 บาท แม่งแพงโพด
อันนี้รับฝากรถยนต์ 60
นี่นะครับ
เลี้ยวครับ เลี้ยวเข้าโรงเรียนแล้วครับ
เข้าประตูโรงเรียนนะครับพี่น้อง
บ้านข่า
พี่ ประตูไม่ได้เท่านี้บ่
ไปนี่ได้ปะ มันเดินเขาได้ มันต้องเขาได้
โอ้ยพี่น้อง ยังบอกบางเจ้าจะมาชี้บอยชี้ใบหยัง
แล้วบอกให้ไปพูดแล้วก็ถอยหลังเข่าแล้ววะ ครูคะเอารถออกไงค่ะ ครูสุดหล่อค่ะ ครูคะขาวจังเลย คุณครูคะขาวเหลืองจังเลย อ้าว
เสียขนาดเลยครับพี่น้อง
เขียวเลยมัน
ลิ้นสอดด้วยนะสั่นค่าลิ้นคุณ คุณครูคะสายไฟค่ะข้างบนค่ะ นี่ค่ะคุณครูค่ะสายไฟค่ะนี่
เขาคือไปเลยเขาก็ต้องไป ผิดไหม อย่างจะควักมือผู้ใดนะไม่ใช่ นี่ไหมใส่มือนี่ไหม
แล้วควักไข่ไป โอ้ย รู้เรื่องคุณครูคะหิวเข่าปะค่ะ คุณครูคะคืองามแท้ค่ะคุณครู คุณครูเป็นนักเรียนค่ะ ตื่น คุณสาวตื่น พี่มันกระโดดพี่
สวัสดีครับสวัสดี โอ้สนามของเราวันนี้สนามโรงเรียนนะครับสนามกว้างขวางนะครับ
โอ้ที่ผูกเปเต็มเลยครับวันนี้
โอ้
เปิดของกู
โอ้ขี่ม้านิ่มมือนี่ขี่ม้าคอยอมมาเบิดมือมันเป็นเลยนะ
มาสาบหอด
มา มาตกมา
ศูนย์แล้วบอกวันนี้
นะมาตกมาไตเดี๋ยว
จองต้นใหม่มาเลยมาจองกัน
เอาแล้วครับเอาไปเหี่ยวสุขใหม่กูได้บัดนี้
เอาหิมไหนเอาหิมอีกตัวเดียวขนาดเกี่ยงไปอยู่หิมหมดเลย
ไปยุ่งเลยไหม
เอาอยู่ขางกอไผ่นี่นะเฮ้า เอาพี่น้อง โอ้ยปลาใหม่ไม่ต้องห่วงเลยครับพ่วงหวงครับ
กว้างขวางครับมาเลย
ขนาดคนขับไปอยู่ฟังคุณเขาอยู่ฟังพี่ตัว
เอาเสียขั้นหนึ่ง
เสียเด้ เสียอยู่ใส่
ขั้นเขียว
เขียวเด้ เขียวตัวนี้ เขียวตัวนี้เขียวซ้ำไหนนี่
สองขั้นมาหายสองขั้น กับอิงวัน อิงวันกับว่าเห็น อิงวัน โอ้ยหวนของหน้าเมา
ปลามัน
โอ้ห่วงเลยมันงามแท้
โอ้ยเรียบร้อย
บวปานใดดอกยันมึงเดียว น้ำมันจับ
น้ำมันจับอีกแล้ว เห็นที่แถวไหม
ที่ยังมาขึ้นทีกว่านี้ มาขึ้นมุมนาทีกว่านี้
เอาอะไรเลยกวางกวาง
ไล่ไล่นี่แหละไล่แหละ
ยางไป คู่หวย
แอนไปเทิงหมดเลย โอ้ยหลุม
มันแตกเลยสะเกิดอ่ะ
บ่เหลือ
อันแกะบ่นึง ไปลองมองก่อนดูมันแตกไป
บ่เหลือ บ่เหลือแท้ๆแล้วเด้อหมดแล้ว
เจ้าหอดสอดแก้
บ่ได้เบิ่งข้างหลังเลยเจ้าก็ได้
จะอวยไปไหนล่ะ
อวยไปไหนเนี่ยอวยหน้าอวยหลังเนี่ย
ไหนหน้าไปหลัง
สาวคู่ห้องน้ำปลูกเปลูก ว่านอนก่อน อ๋อ อันนี้เล่นมานี่
แม่
ของลงเลย ตกหรอก
ตกลงมา
ของลงเลยดิ
เอาเลยเอาของลงเลยเก็บของเอาของลงเลยเก็บกลับมา
หอดหมอกมาครับผม
ฟังมีแล้ว ผูกปีนอนไต่นี่ก็พอดีเลยผูกไปใส่กอไผ่พอดีนอนเมิดมือมาเลยหนาว
เนี่ย
เอาครับพี่น้อง
อากาศเย็น
มาหอดจอดถึงแล้วครับขอบคุณครับพี่น้อง
ยืมได้ป่ะเนี่ย
ขอบคุณทุกกำลังใจ
ๆขอบคุณกำลังใจ
ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการสำหรับคลิปนี้ เหลืออีก15 วินาทีเดียว <laughs> ครับหอดจอดตั้งแล้วครับพี่น้องโอ้สนามเขากว้างขวางครับไม่ต้องห่วงเลยครับโอ้ เอาขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม เป็นว่าฝ่าลงคลิปพนันจะมีหยังเว้าสู่ฟังในแท้เลยนี่สีบอยสีบายอยู่นี่สีว่าเพิ่นนี่พากันเว้าพื้นครับพี่น้อง เอา ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ